สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยจ้ะ สวัสดีเช้าวัน วันไหนล่ะ วันไหนบูลืม <laughs> วันพุธ
ของกู
สวัสดีพี่น้องทุกคนเฮ็ดงานจนลืมมื้อลืมเว็น ขายของคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้เพื่อมีสินค้าใหม่มาแนะนำด้วยจ้า เดี๋ยว ขออนุญาตมัดถุงส้มไข่ปลาจะเข้าก่อน อันสินค้าของเพชรก็สิมีส้มไข่ปลาจ้ะ ส้มไข่ปลาแบบเป็นกระปุกกระปุกละ100แบบเป็นกิโลก็มีได้จ้ะกิโลละ200จ้ะ ส้มปลาขาวน้อย แบบ นี่200 บาท แบบกระปุกกระปุกละ100 บาทจ้ะ ส้มปลาขาว ผู้ใดกินเป็น ผู้ใดกินเป็นเอาไปกินกับข้าวเหนียวเด้อพี่น้องแซ่บ แซ่บจ้ะแซ่บบอกได้คำเดียวว่าแซ่บ แค่มีสินค้าใหม่มาแนะนำพี่น้อง ปลาจ่อมปลาลูกคอก ปลาจ่อมปลาลูกคอกจ้ะพี่น้อง ส้มปลาน้อยน่ะ ส้มปลาน้อยปลาลูกคอกผู้ใดอยากได้ สั่งเข้ามาได้เด้อจ้ะกระปุกละ100 บาท กิโลหนึ่งแพงแพงพี่น้อง ส้มปลาลูกคอก เพชรบ่กล้าขายเป็นโลเลยมันแพง ขนาดยายังว่า แล้วก็ ปลาซิวจ้ะ ปลาซิวอันอิหยังของเขาเอิ้นปลาซิวหยังวะพ่อปลาซิวตัวน้อยๆแหม ซิวบ่แม่นซิวแก้วเด้ซิวแก้ว นี่จ้ะ ก็เฮ็ดส้มคือกันผู้ใดสนใจ ผู้ใดสนใจสินค้าใหม่ของแพทย์เด้อจ้ะ ปลาลูกคอก ปลาจ่อม ส้มปลาน้อยละส้มปลาลูกคอกแล้วก็
อันนั้นมัม
อันนี้มัม
อันดำดำมันมัมมัมปลาลูกคอก
เออมัมปลาลูกคอกละอัน แล้วก็อันนี้ปลาซิว ส้มละจ้ะ แม่ก็เอิ้นบ่ถูกจักว่าเพิ่นเอิ้นอิหยังพี่น้อง นี่จ้ะ
ยาว่ามัม อันนี้ส้มปลาลูกคอก
จ้า
อันนั้นมัมปลาลูกคอก แม่นหมู ประมาณนั้น
ใส่มัมปลาลูกคอก นี่
เออ
อันนี้อิหยัง
ส้มปลาลูกคอก
บ่แม่นปลาลูกคอกปลาซิว
ซิวเออนั่นละซิวแก้วบ่
ซิวแก้วมันต้องซิวแก้วมันตัวน้อยบ่หรือตัวใหญ่ นี่รับกับปลาซิวปลาซิวบ้านเฮาแหมจ้ะพี่น้องปลาซิวน้อยๆ
ซิวปลาขาวหั่นละ ปลาน้อยปลาน้อย
ปลาน้อยบ้านเฮาแหมจ้ะ ละเพชรก็เอิ้นเพชรก็บอกบ่ถูกจ้ะเพชรเว้าบ่ถูก อันเพชรมีหน้าที่ขายเพชรก็เลยเว้าบ่ถูก <laughs> แต่ตาหน่อยยัง
ย่าฝากมาให้กิน
ย่าฝากมาให้เพชรกิน
แล้วแพรว่าก็เลยว่า มันมีหลายบ่ย่าว่า
เอามา มันมีหลายบ่แต่ว่าแล้วว่าอันนี้น่ะมีอยู่แต่ว่ามันกิโลหนึ่งมันแพงแล้ว
อันนี้ก็จะเอาไปยกสะดุ้งเอา
เราก็เลยว่าขายเป็นกระปุก เพชรกะนี่ละจ้ะเพชรก็มาขายกระปุกละ100เด้อจ้ะพี่น้องผู้ใดสนใจกะสินค้าใหม่ของเพชรมี2ตัวนี้ละจ้ะแอดเข้ามาจ้ะ แอดไลน์เข้ามาเลยผู้ใดอยากได้เนาะจ้ะ แพก็ขายซุมื้อเด้อจ้ะพี่น้อง เอาไปฉี่ไป เอาไปเยี่ยวก่อน
นะ
เน่ๆตื่น
เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็ไป บ้าน
อัน แพ้ขายของซุมื้อเด้อจ้ะพี่น้องพริกป่นข้าวคั่วแพ้ก็ขายเด้อจ้ะปลาร้ากระปุกน้อยกระปุกใหญ่แพ้ก็ขายเดี๋ยวแพ้เอาให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแพ้หยิบให้เบิ่งนะจ้า แม่ค้าก็ใส่สิ้นเด้บ่ทันได้อาบน้ำอยู่ กระปุกละ100กระปุกละ250 บาทจ้ะแพ้ยัดโตให้เน้นๆเด้อจ้ะ เอาไปตำแจ่วจ้ะ หน่อไม้ส้ม กระปุกละ30 บาทจ้ะ หน่อไม้ส้ม ส้มปลาขาว กระปุกละ100 บาทเด้อจ้าพี่น้อง ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนปลาจีน ปลาตะเพียนกับปลาจีนจ้ะกิโลละ150 บาทเด้อจ้าพี่น้องปลาร้าสุกปลาร้าดิบกระปุกละ15 บาทจ้ะ อันนี้ปลาร้าสุกกระปุกละ100อันนี้ปลาร้าดิบกระปุกละ100 บาทจ้ะ ผู้ใดสนใจสินค้าตัวใดแชทไลน์เข้ามาถามได้เด้อจ้าสั่งเข้ามาได้จ้ะ0928383185หรือ add ไลน์ nene 242619เด้อจ้ะพี่น้อง
โอ้ยขาอ่อน ขาอ่อนเหรอ
นี่เพิ่นนอนหัวตะตื่นเพิ่นบ่ทันได้อาบน้ำซ้ำ
ขาอ่อนเหรอ ขาอ่อนเหรอ
เพิ่นเข้าไปบ้านย่าแต่เช้าๆเอ้ยกางเกงตัวนี้ลูกฉี่ใส่
คนลูกเหรอ ใส่แล้วไม่ใส่แล้ว เดี๋ยวก็อาบน้ำแล้วไปสวัสดีก่อน อ่ะยืนตรง ยืนตรง
นะจ๊ะพี่น้องสินค้าตัวใหม่ของแพ้ก็มี ส้มปลาอันหม่ำปลาลูกคอกปลาเจาะ
โอ้ย
ส้มปลาน้อยปลาลูกคอก
โอ้ย
ผู้ใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาถามได้เด้อจ้ะ
ไปอาบน้ำเดี๋ยวไปบ้านยา
add ไลน์เข้ามาถามเพจได้จ้า
อาบน้ำ
บ่ซื้อบ่หาบ่ว่า
อาบน้ำเนอะอาบน้ำ
อันนี้ส้มไข่ปลาแบบเป็นโล
อุดนั่ง พี่จ้า พี่จ้า
ส้มปลาขาวแบบเป็นโลจ้ะ
จ้า
สวัสดีป้าป้านานายังคะ
พี่จ้าก่อน
ทุจ้าก่อนค่ะทุจ้าสวยๆจ้า
พี่จ้าก่อน เดี๋ยวไปอาบน้ำไปบ้านย่า จะเล่นจะเล่นจะเล่นของแม่
ยังอยู่ในสุดนอนอยู่เลย
แม่ทำ ที่หนูนะ
เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวก็มีเด้อจ้าพี่น้อง เนื้อแดดเดียวกิโลละ 600 บาทหมูแดดเดียวกิโลละ500 บาทจ้ะ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา พ่อพาเดินเล่น โอ้ย โอ้ย เอาไป ไปไม่กวนแม่
ผู้ใดสนใจสินค้าตัวใดก็ add ไลน์เข้ามา สอบถามเพจได้
มา
ว่าอันนี้
วางแล้ว
แซ่บ แค่ซิมเบิ่งว่านึงนี่
เก่ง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 
แซ่บอยู่จ้ะ
เก่งเก่ง
ส้มปลาลูกคอก หม่ำปลาลูกคอก
เอ
บ่ได้กินง่ายๆเด้พี่น้อง ถึงถ้ามันบ่ฮอดหน้ามัน เฮาก็บ่ได้กินเด้ ผู้ใดอยากได้ก็สั่งเข้ามาได้เลยจ้ะ ถ้ามันฮอดหน้ามันถึงงั้นเฮาก็บ่ได้ว่าสิหาได้ง่ายๆเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ได้ว่าสิหาได้ง่ายๆพี่น้องกะ มันต้องสินค้ามันมาตามฤดูกาลจ้ะพี่น้อง บ่ได้มีตลอดปี เคยเห็นบ่ คือจั่งช่วงหนึ่งเพชรก็หยุดไป เพราะว่าส้มไข่ปลาบ่มี ส้มปลาน้อยอิหยังซี้มันบ่มี เพชรก็หยุดขาย เพชรก็ได้ขายแต่ปลาส้มจั่งซี้ แล้วถ้าเกิดว่าช่วงนี้ ช่วงมีน้ำมีฝนจั่งซี้ มันก็ได้ขายจ้ะพี่น้อง มันบ่ได้มีตลอด เพชรก็บ่ได้ขายตลอดเนาะจ้ะพี่น้อง เพชรก็สิขายเฉพาะช่วงหน้ามันมีแหมจ้ะพี่น้อง หน้าใดมันมีเพชรก็ขาย หน้าใดมีอันใดเพชรก็ขายอันนั้นจั่งซี้แหม แต่ว่าอันไส้กรอกกับแหนมเพชรขายตลอด เพราะว่าเฮ็ดเอง แต่ว่าพวกสินค้าธรรมชาติจั่งซี้ พวกปลา ปลาส้ม ปลาส้มปลาขาว ปลาอันหม่ำ อันส้มไข่ปลาจั่งซี้แหม มันต้องเป็นตามฤดูกาลมันแหมจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยากกินก็หน้านี้ก็สั่งได้ อีกจักหน่อยก็สิเบิดจ้ะ ซ้ำมันมีก็สั่งไปกินเนาะพี่น้อง คันมันบ่มีก็หายาก เพชรก็อยากขายคือกัน แต่หาฮอดหน้ายามมันบ่มีนี่หายากยากเด้พี่น้อง เว้าซื่อๆ อยากกินแทบตายก็บ่ได้กิน นี่ล่ะจ้ะ จ้ะ มีพริกป่น ข้าวคั่วเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอันใด แชทไลน์เข้ามาถาม สอบถาม เพชรขายของซุมื้อเด้อจ้ะ บ่ว่าสิส่งของน้อยของหลาย เพชรก็ส่งจ้ะ เพชรก็ขายคือเก่าจ้ะ ส่งน้อยส่งหลายเพชรก็ส่ง ลูกค้าบ่มีก็หยุด แต่ว่ามี มื้อนี้มีอยู่ แฮ่งมีส่ำนี้ละจ้ะ มีน้อย เพชรก็ส่งคือเก่าจ้ะ บ่แม่นว่าบ่ส่ง ลูกค้าคนใดยังบ่ได้จ้ะ รอตามคิวเด้อจ้ะ อย่าเพิ่งเร่งเพชรเด้อ รอตามคิวเด้อจ้ะ เพชรก็อยากให้ได้กินซุคนละจ้ะ แต่ว่าสั่งมาทีหลังเพิ่นก็ต้องรอก่อนนะจ้ะ ให้เพิ่นผู้สั่งก่อน เพชรก็อยากให้ได้กินซุผู้ซุคนละจ้ะ ผู้เพิ่นสั่งก่อนเพิ่นก็อยากได้คือกัน เฮาสั่งลุนเฮาก็เข้าคิวไว้นะจ๊ะพี่น้อง จ้ะ บ่โดนดอกจ้ะ ถ้าอยากได้พร้อมเพิ่นกะส่งเขาโอนเงินเข้ามาก่อน4 โมงแลงจ้ะ ถ้าหลังจากนั้นก็คือตัดเป็นมื้อใหม่ บ่แม่นว่าโอนมา2 ทุ่มแล้วสิอยากได้พร้อมเพิ่นเด้ มันบ่ได้จ้ะ เพราะว่าเพชร ให้ย่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ว เพราะว่าเพชรออเดอร์เราไปแล้วเราก็เฮ็ดตามออเดอร์ บ่แม่นว่าพี่ส่งให้แล้วเด้อ2 ทุ่มสิ2 ทุ่มโอนเงินมาสิ พอยามมื้อเช้ามาแชทมาถามว่าส่งของให้พี่อยู่บ่มื้อนี้บ่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่ามันต้องเป็นรอบจ้ะ เพชรก็บอกตลอดเนาะจ้ะย้ำตลอดว่าตัดรอบ4 โมงแลง ถ้าโอนหลังจาก4 โมงแลงก็คือเป็นมื้อถัดไป ก็อยากส่งให้ซุคนละจ้ะแต่ว่า ห่างเที่ยเพชรก็เฮ็ดบ่ทัน ทั้งยากลูกยากเต้านำ เพชรก็รับเฉพาะที่เพชรไหว
มา เร็วพ่อพาไป
นี่ก็จ้ะพี่น้อง กะ ปลาร้าเป็นโตของเพชรเด้อกระปุกละ250ปุกละ100 บาท
พวกอยู่บ้านย่าเหรอนี่
ส้ม หม่ำปลาลูกคอกนะจ๊ะ
ไปอาบน้ำ
หม่ำปลาลูกคอก หม่ำปลาลูกคอกผู้ใดสนใจเด้อจ้ะ แล้วก็ส้มปลาซิว
โอ้โหเหยียบโทรศัพท์เลย
แอดเข้ามาสอบถามเพชรได้จ้ะ มาแม่หอมนะ
เหยียบโทรศัพท์เลย
แม่หอมชื่นใจนะ โอ้ยชื่นใจจังเลยลูกสาวใครเนี่ย ลูกสาวแม่จ๋าเหรอทุจ้าทุจ้า
ไปพี่น้องไปก่อนจ้า
ทุจ้าป้านะบ๊ายบายเอาบ๊ายบายส่งจูบยิ้มหวานยิ้มหวาน
บ๊ายบายโอ้โหไหว้สวยจังเลย
ยิ้มหวานให้ป้าป้านะนะ
ไป
ช่วยซื้อของแม่หนูหน่อยนะคะเป็นค่านมค่าแพมเพิร์สหนูค่ะบอกป้าป้านานาก่อน
ก่อนพี่น้องเดี๋ยวนี้ ไปเดี๋ยวนี้นี่กวน
จ้ะไปก็จ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า
เดี๋ยวอาบน้ำให้เพื่อนเดี๋ยวสิ พาเพื่อนไปส่งบ้านยาครับผมไปก่อนสวัสดีครับ